หลักหมื่นค่ะ 42,000 บาทหน้าร้านประคับแล้วราคาได้มากจะได้
หนึ่งท่าน
42,000หน้าร้านแล้วค่ะ 42,000 42,000นับหนึ่ง
นับหนึ่งเปลี่ยน
44,000 ลาย 46,000หน้าร้าน 48,000หน้าร้านแล้วค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
48,000หน้าร้านนะ 48,000แล้วค่ะ 50,000 บาทราคาเป็นราคา 50,000 บาท 50,000 บาท 52,000อะไรแล้วค่ะ 52,000หน้าร้าน 52,000 4,000 หน้าร้านแล้วค่ะ
เปลี่ยน
54,000 54,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
54,000นับสอง
นับสอง
54,000 บาทติดราคาหน้าร้านนะราคาได้มากจะได้ 54,000 บาทที่หน้าร้าน
เปลี่ยน
6,000 แล้วค่ะคุณลูกค้าสู้ต่อจะได้นะ 56,000 58,000แล้วก็จะได้ 58,000 58,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
58,000นับสอง
นับสอง
58,000 บาทคุณลูกค้ายืนอยู่ราคาได้มากจะได้ 58,000 บาทที่หน้าร้าน
เปลี่ยนไหมคะ
6 ยกไหมคะ 60หน้าร้านนะ
ค่ะ
60,000 บาท 60,000 บาทนับหนึ่ง 60,000 บาทนับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
60,000 บาทที่คุณหน้าร้านราคาได้มากจะได้ 60,000 บาทคุณหน้าร้านนั่งอยู่นะ 62,000 ราคาไปแล้วค่ะ
เปลี่ยน
62,000หน้าร้าน 62,000 62,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
62,000นับสอง
นับสอง
62,000 บาทที่คุณหน้าร้านยืนอยู่นะราคาได้มากจะได้ 62,000แล้วก็ 4ราคาไปแล้วค่ะ
เปลี่ยน
64,000หน้าร้าน 64,000 64,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
64,000นับสอง
นับสอง
64,000 บาทคุณหน้าร้านแล้วค่ะ 66,000ราคาไปแล้วนะ
เปลี่ยน
66,000 66,000นับหนึ่ง 66,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
66,000 บาทคุณหน้าร้านยืนอยู่ราคาได้มากจะได้ 66,000 บาทที่หน้าร้าน นับ
เปลี่ยน
8,000ก็ลูกค้ายกได้ยกเลยนะ เดี๋ยวไม่ทันนะ 68,000 68,000นับหนึ่ง
นับหนึ่งนับสอง
68,000นับสอง 68,000 บาทลูกค้านั่งอยู่ราคาได้มากจะได้ 68,000 70,000ราคาไปแล้วค่ะ
เปลี่ยน
70,000 บาท 70,000 บาทนับหนึ่ง 70,000 บาทนับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
70,000 บาทลูกค้าหน้าร้านยืนอยู่ราคาได้มากจะได้ 70,000 บาทที่หน้าร้าน นับ3ค่ะ
จะไปบาทที่ได้ไปใช้ป้าย9103 9103นะ9103ลา